สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผม wainy indyactor นะจ๊ะก็วันนี้นั่งทำเพลงรอเพื่อเธอนะครับ เพลงนี้ผมเขียนมาประมาณปีนึงได้แล้วครับ ก่อนจะมาเป็นทหารนะ ก็ไม่มีเวลาทำเลยอะ่ะ ก็ กลับบ้านมาทำทีละนิดทีละนิดเนาะ ก็ น่าจะประมาณปีหน้าครับ จะได้ฟังกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรีบทำให้เสร็จนะครับ มาดูอุปกรณ์ดีกว่าที่ผมใช้ทำเพลงนี้นะ นี่กลองไฟฟ้าแบบพกพานะครับ DD 305นะจ๊ะนี่ก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับ Angelet XTS 5089 นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นแอมป์ตัวเล็กๆของ Fender อันนี้ก็กีตาร์ไฟฟ้าที่ผมใช้อัดเพลงรอเพื่อเธอนะจ๊ะ นี่ของ Fender เช่นกันเนาะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเพลงของผมนะครับ ก็เอาไว้ฟังกันทีเดียวดีกว่า วันนี้ผมจะมา cover ของ พี่พีดรฟูเพลงเมื่อไหร่จะรักนะครับ เพลงนี้ตรงกับชีวิตใครหลาย ๆ คน โดยเฉพาะผมนะจ๊ะ ลองฟังดูนะครับ คำว่ารัก ที่ฉันเฝ้ารอและขอเธอ ก็เหมือนต้องรอเกอเมื่อเธอไม่สนใจฉัน ฉันคงต้องยอมถอดใจ หากว่ารักมันถึงทางตัน เป็นสัญญาณที่ฉันจะฝันเรื่อยไป คำว่ารักจะขอใช้มันเพื่อร่ำลา กับคนไม่มีค่าสบตาสักครั้งได้ไหม น้ำตาที่มันหลั่งริน อยากให้รู้ฉันนั้นเสียใจ ที่รอเธอไม่ไหว อดทนไม่ได้นาน เมื่อไรจะรัก เธอคงไม่คิดหาคำตอบ เมื่อเธอไม่อยากชอบ จะดื้อด้านอยู่ไปเพื่ออะไร เมื่อไรจะรัก จากนี้จะไม่ถามเธอให้ลำบากหัวใจ ขอโทษที่วุ่นวาย รักเธอจนหมดหัวใจแล้วยังไม่ดีพอ โกหกฉัน แกล้งพูดได้ไหมว่ารักกัน ให้ฉันได้จำมันกับสิ่งที่ฉันฝันหา ยังหวังให้เธอเห็นใจ หากเธอนั้นบังเอิญเวทนา คนที่ไม่มีค่าให้เดินข้างกัน เมื่อไรจะรัก เธอคงไม่คิดหาคำตอบ เมื่อเธอไม่อยาก ชอบจะดื้อด้านอยู่ไปเพื่ออะไร เมื่อไรเธอรักจากนี้ทำไมถามใจลำบากหัวใจ ขอเธอที่วุ่นวายรักเธอจนหมดหัวใจแล้วยังไม่ดีพอ ขอร้องไห้ให้มันตายก็เกิดมาไม่เคยรักใครมากเท่านี้เลย ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุบุจุบุ